2 มิถุนายน 2516 ที่เวทีลุมพินี ซ้ายมือผุดผาดน้อยวรวุฒิขวามือชยุทธสิทธิบุญเลิศ นี่เป็นการชกชิงแชมเปี้ยนรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทที่ว่างนะครับ นี่คือไอหมูแข้งทองผุดผาดน้อยวรวุฒิครับชกวันนั้นครับปี 2516 นั้นอายุ 22 ชัยยุทธคนนี้อายุ 21 ครับชัยยุทธมวยเมืองชนนะครับผุดผาดน้อยมวยขอนแก่น ฉายาของผุดผาดน้อยก็คือไอหมูแข้งทองหมูนั่นคือชื่อเล่นของเขาครับ มวยซ้ายที่จัดจ้านที่สุดแล้วครับ หากว่าจะจัดทำเนียบนักมวยที่เตะซ้ายได้ดีที่สุดในโลกนี่คนนี้น่าจะติดอันดับเมื่อสักครู่นั้นคุณอรนพอมาตยกุลนะครับหัวหน้าข่าวกีฬาของหนังสือพิมพ์ดาวสยามซึ่งขณะนี้เสียชีวิตไปแล้วครับ คนมีหนวดเมื่อสักครู่ ยกที่หนึ่งขึ้นมาครับ ผุดผาดน้อยวางแข้งซ้ายสักทีกรรมการบนเวทีนั้นอายุ 34 ปีตอนนั้นคือเขียวหวานยนตรกิจครับหรือพันโทบุญทรงเกิดมณีปัจจุบันนี้แหละครับ ผุดผาดน้อยนี่แหมมีแข้งซ้ายของผุดผาดน้อยนี่ไม่ต้องหาขวาของใครมาเสริมครับ ซ้ายนี่จัดจ้านเหลือเกิน ไอหมูแข้งทองครับ ชีวิตประวัติของเขานั้นเคยได้รับการถ่ายทอดมาเป็นเพลงนะครับหมดยกที่หนึ่ง ชื่อเพลงว่าหมูแข้งทอง ยกที่สองชมกันต่อครับ ปัจจุบันนี้ผุดผาดน้อยก็เป็นครูมวยสอนอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับแต่งงานกับสาวฝรั่งเศสมีลูกสาวหน้าตาน่ารักมากครับอายุ 12 ปี ไปหลังจากเลิกราแขวนนวมไปแล้วก็ไป เป็นครูมวยอยู่ที่โน่นนี่ญี่ปุ่นมาเชียร์กันเยอะครับยุคนั้นโดนถีบล้มลงไป ชัยยุทธสิทธิบุญเลิศการนี้ก็ ทำงานอยู่กับคุณบุญชัยวิบูลย์ลาภนะครับเกี่ยวกับอาหารสำเร็จรูป ไม่เข้าสนามมวยเลยนะครับ ผุดผาดน้อยดูตัวเล็กกว่านะครับแต่ว่าแหมผุดผาดน้อยนี่ สุดยอดฝีมือจริงๆครับ เจอมวยตอนหลังนี่เจอแต่ใหญ่กว่าทั้งสิ้นครับแชมเปี้ยนรุ่นฟลายเวทเฟเธอร์เวท จูเนียร์ไลท์เวท ขณะนี้ก็อายุ 41 ชัยยุทธนั้นปัจจุบันก็อายุ 40 ขยับล่อหลอกนิดหน่อย สังเกตแข้งซ้ายครับเตะสวยงามครับผุดผาดน้อยนี่วางถูกจังหวะไปหมดแล้วครับ พักหลังนี่มาแบกน้ำหนักเป็น10 ปอนด์ก็ยังเคยนะครับเจอกับยอดสิงห์สอพญาไทยอย่างนี้เจอกับหัวไซสิทธิบุญเลิศอย่างนี้หัวไซสิงห์เมืองนครเดิมนั่นแหละครับ แบกน้ำหนักนี่พลเลอเกวียนทีเดียว เราหัวจิตหัวใจเนี่ยแหมเหลือเกินครับผุดผาดน้อยในแข้งทองใจเพชรว่ากันอย่างนั้น แล้วก็รูปหล่อมาก และพูดถึงอัธยาศัยและนิสัยดีจริงๆครับมวยประเภทเดียวก็สามารถทยการุณครับเพื่อนเยอะ แล้วก็พักหลังนี่แขวนนวมไปแล้วก็ดื่มเหล้าทุกครั้งถ้าเมาได้ที่แล้วจะร้องไห้เป็นเรียกว่านักมวยเจ้าน้ำตาคนหนึ่งรูปหล่อเจ้าน้ำตา หมดยกที่สอง เพื่อนสนิทเขาก็ชัดชัยเผาโลแพทย์นะครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย เมาได้ที่เมื่อไหร่คู่นี้ก็กอดคอกันร้องไห้เป็นประจำ วางแข้งวางแข้งเบิ้ลสองแข้งดูแข้งซ้ายครับ ยกที่สามชมกันต่อ ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้สนุกสนานมากครับและระทึกใจในยกที่สี่ยกที่ห้า ดูแข้งของผุดผาดน้อยครับ ชัยยุทธสูงยาวกว่านะครับใหญ่ทีเดียว จิ้มหมัดแล้วผุดผาดน้อยสาดแข้งซ้าย ซ้ายอีกแล้วครับ วางแข้งซ้ายดูครับ ออกจังหวะแข้งเนี่ยออกสวย เป็นมวยที่จัดว่ารูปหล่อมากอย่างยิ่งครับขึ้นมาบนเวทีนี่สาวกรี๊ดจริงๆครับ วางแข้งไม่โดน ชัยยุทธก็ขยับขยับครับเอามือเอาหมัดตบหมัดวางแข้งสักทีหนึ่งวางแข้งอีกทีหนึ่ง วางแข้งมาดูครับดูแข้งซ้ายผุดผาดน้อยครับขวานี่เอาไว้ยืนเฉยๆครับ หมุนครับเล็กกว่าต้องหมุนหาจังหวะ วางแข้ง ต้องทำน้ำหนักขึ้นมาทุกครั้งเลยครับเจอกับใครก็เบากว่าเขาเล็กกว่าเขาตลอด นี่ถือว่าเป็นมวยคู่บารมีของครูเท่าชนะซับแก้วครับยุคเดียวกับพุทธล้อเหล็ก ศึกฐานเอกเมื่อก่อนนี่แหมมีสองคนนี่ครับวางแข้งซ้าย วางแข้งซ้ายดูครับ สวมกางเกงว่าวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์นะครับเพราะว่าผุดผาดน้อยเนี่ยเป็นนักศึกษาอยู่ที่นั่นครับในยุคนั้น มวยหัวจิตหัวใจนี่เหลือเกินจริงๆ ยืนขยับเข้าไปหา งางซ้ายนี่มาจากบ้านเลยนะครับ วางแข้งไม่โดน ยิ่งดูก็ยิ่งตัวเล็กกับผุดผาดน้อยเนี่ย วางลูกนี้เนื้อเต็มเต็มครับ วางแข้งดูสิครับ แกวางถูกจังหวะจริงๆครับแล้ววางเต็มเต็ม วางมีพลังเหลือเกิน ถีบไส้ทิ้งวางแข้งแล้วครับ ดูไม่น่าเชื่อครับมวยมีแข้งซ้ายแข้งเดียวแต่ว่าแหมใครนี่ก็เอาอยู่ลำบากครับเหมือนมาราโดน่าครับ มีเท้าซ้ายข้างเดียวแต่ว่าใครก็หยุดแกลำบาก แต่เผาเดียวกันครับมาดูวางแข้งแล้วแทงด้วยครับ กรรมการบุญส่งแยกครับเขียวหวานโยนรกิจแยกออกมา ตอนนั้นยังหนุ่มอยู่นะครับอายุ34หมดยกที่3ดูภาพช้าครับ ถีบขวานำแล้ววางซ้ายต้องดึงหน้าหลบนะครับ กรรมการเขียวหวานปัจจุบันนี้53แล้วครับ ชมกันต่อยกที่4ยกนี้สำคัญท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับ วางแข้งอะไรเกิดขึ้นครับยกนี้จับตาดูให้ดีครับยกนี้นี่ดุดันเร้าใจอย่างยิ่ง4กับ5ครับยก4ยก5ผุดผาดน้อยวางแข้ง วางแข้งดูโอ้ยโดนบวกหมัดล้มเลยครับแล้วลุกขึ้นเร็ว จิ้มหมัดแล้ววางแข้งดูครับแข้งซ้ายของผุดผาดน้อยเหลือเกินจริงๆท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับจับตาดูให้ดีอย่ากระพริบตาลูกนี้นะครับผุดผาดน้อยโดนลงไปแล้วครับนับ8เต็มกรามเลยครับ 8นับถึง9ครับไม่ใช่นับ8ครับตอนนั้น โอ้โหโดนเต็มกรามมาแล้วครับชัยยุทธไล่ถล่มแล้วครับผุดผาดน้อยคว้าคอเอาไว้คว้าคอเอาไว้บวกศอกแล้วครับลูกนี้เขาเคยใช้กับหัวใส่สิงห์เมืองนครมาแล้วครับดูครับบวกศอก บวกศอก หัวจิตหัวใจนี่เหลือเกินดูครับยังเมาอยู่นะครับผุดผาดน้อยโดนถล่มแล้ว เอาประคัดอัปประคัดโอ้โหดูครับ หัวจิตหัวใจเนี่ยแข้งทองใจเพชรจริงๆครับคำจิ้มแล้วแทงโอ้ยผุดผาดน้อยแย่แล้วครับโครงเคลงแล้ว นี่ครับ หัวใจเนี่ยผุดผาดน้อยดูเสี่ยงศอกแล้วครับ ศอกลูกนี้ครับที่เขาโดนหัวใส่ต่อยนับแล้วสามารถชนะน็อกได้ด้วยศอกบวกอย่างนี้ นี่คือการแก้มวยสมัยโบราณนะครับคู่ต่อสู้หมัดมานี่ศอกก็คืนไปเลยครับทำให้คู่ต่อสู้ต้องคิด15ตลบก่อนที่จะต่อยออกมา เริ่มจะหายเมาครับแต่ว่าแหมโดนนับเมื่อสักครู่นี้แรงหายไปหลายส่วนเลยครับ ผุดผาดน้อย โอ้โหดูครับฮึดแล้วครับผุดผาดน้อยดูกันต่อครับว่าผุดผาดน้อยจะฮึดขนาดไหนเอาแล้วครับ หายเมาแล้วครับตอนนี้ก็มีที่สาดแข้งซ้ายสิครับนี่นะครับ สาดแข้งซ้ายยันสาดแข้งซ้ายชัยยุทธชักไม่ดีนะครับ โดนแข้งซ้าย จัดเข้าไปชักยืนนิ่งเหมือนกัน แทงเข้าผุดผาดน้อยกระตุกมาเข่าทีหนึ่งแทงอีกทีหนึ่ง โอ้โหโดนแข้งซ้ายเต็มกรามเลยครับล้มทั้งยืน ผุดผาดน้อยคว้าครับเดินวางแข้ง ชัยยุทธโดนแล้วครับนี่แหละครับ นี่มวยชิงแชมเปี้ยนที่ว่างนะครับรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทโดนแข้งอีกแล้ว ดูหัวจิตหัวใจผุดผาดน้อยสิครับ เดินสาดแข้ง สาดแข้ง ไม่ดีแล้วครับชัยยุทธชักละเนระนาดแล้ว หัวใจนี่เหลือเกินจริงๆครับ ชัยยุทธต้องถอยวางแค่โอ้ยเตะหมุนเลยครับดูสิครับสาดทั้งตัว ถูกนับไปแล้วนี่กลายเป็นดูสิครับฟื้นกลับมาแล้วครับชัยยุทธชักโงนเงแล้วหมดยกพอดี มากลางยกโดนนับแต่ว่าปลายยกได้คืนมาเยอะมาดูที่ถูกเตะเข้ากรามนะครับเต็มเต็มเลยครับล้มทั้งยืนดูนะครับจังหวะนี้แหละครับ จับตาดูให้ดีครับ เต็มเลยครับโอ้โห ไม่น่าลุกขึ้นมาได้เลยนะครับนับถึง9แต่ว่าหลังจากนั้นก็โอ้โหไล่ถล่มครับ ชัยยุทธนี่ไม่เป็นองค์เลยครับ เรียกคะแนนกลับคืนมาได้ครับ หัวจิตหัวใจเนี่ยชกอย่างนี้นะครับแฟนๆจึงชอบเหลือเกินครับ ยุคปี 2515 ถึง 19 ที่เขารุ่งโรจน์นั้นค่าตัวสูงสุดได้ถึง 120,000 บาท ยกสุดท้ายครับผุดผาดน้อยชมกันต่อครับว่าจะทำยังไงโดนนับแต่ไล่คืนและคราวนี้ครับ เดินชนแล้วครับผุดผาดน้อยซ้ายข้างเดียวครับทำงานล็อกเอว เอาละครับล็อกเอวไม่ให้เข้าเชือกด้วยครับชัยยุทธพยายามทุบก้านคอทุบท้ายทอยทุบขมับไว้ครับ แม่ออกลูกจอร์จโฟร์แมนเลยครับ เอาละครับเททิ้งจะให้หล่นเวที เหลือเกินจริงๆครับมวยรายการนี้คู่เอกนวิชาน้อยพรทวีครับชนะ TKO หัวไซสิทธิบุญเลิศในยกที่2ขุนพลน้อยเกียรติสุริยาชนะไก่ทองสิงห์ท่าราชดูครับดูผุดผาดน้อยชกเป็นรองคู่เอกวันนั้นนะครับ เหลือเกินจริงๆ ดูแข้งซ้ายครับดูจังหวะแข้งซ้ายนี่สาดนี่เต็มเต็มแข้งตลอด ดูครับ เตะนี่แหมจุกแล้วมันแข็งทั้งตัวเลยครับ ดูครับโอ้โหเตะนี่กระเด้งไปลูกชิ้นในใบจริงๆดูโอ้ยจะเล่นของสูงแล้วก้านคอ ดูนะครับ ดูครับดูแข้งซ้ายของผุดผาดน้อย เตะนี่สะเทือนทั้งร่างเลยนะครับ ดูครับ เจาะยางซะอีกต่างหาก ไม่ไหวครับถอนหายใจยาวเลยครับชัยยุทธ แหมแววตาทำท่าโอ้โหดูครับแข้งซ้ายแกนี่โหดเหี้ยมอำมหิตจริงๆดูโอ้โห ไม่ไหวครับ กระเด็นกระดอนจริงๆมีทั้งล่างสลับบนบนสลับล่างครับเผลอก็เจาะยางเตะพับในอีกต่างหาก ไม่ไหวครับชัยยุทธนี่แม้ว่าจะได้นับท่าทางจะสารภาพแล้วครับ ว่าผุดผาดน้อยก็เริ่มจะทำน้อยลงครับ ดูแกเตะแข้งแกแม่จะเล่นฤาษีบทยาอีกต่างหาก ผุดผาดน้อยก็เพลาลงครับชัยยุทธท่าทางแววตาคล้ายๆจะสารภาพครับว่าไม่ไหวครับคงหมดแล้วครับโดนแข้งซ้ายเข้าลำตัวเข้าชายโครงเข้าไปดูครับ โยนทั้งแท่งจริงๆ นี่เป็นแชมเปี้ยนถ้าชนะนะครับจะเป็นตำแหน่งที่3ของผุดผาดน้อยครับ ตั้งแต่ฟลายเวทจูเนียร์เฟเธอร์เวทและนี่คือจูเนียร์ไลท์เวทครับ130 ปอนด์ มวยน้ำหนักนี้ครับน้ำหนักธรรมชาติก็130 132แต่บางทีต้องชกถึง142นะครับ145ก็เคยแบกมาแล้วครับระดับยอดสิงห์สพญาไทยครับผุดผาดน้อย ก็มีคนสงสัยว่าแม่ยังหนุ่มยังแน่นทำไมแขวนนวมเร็วบางครั้งก็เจอมวยใหญ่ๆครับ กรอบเหมือนกัน ไฟสุดท้ายนี่ ตอนที่คว้าไมค์ประกาศแขวนนวมนี่แฟนงงไปหมดเลยครับทั้งสนามตะลึงผุดผาดน้อยนี่แขวนนวมทั้งน้ำตาครับบอกว่าร่างกายไม่ไหวขอล่ำลาผู้ชมคว้าไมค์ประกาศที่เวทีลุมพินีครับหมดยกสุดท้าย ก็ ขอโทษขอโพยครับ ชนะคะแนนครับแม้ว่าจะโดนนับในยกที่8ครับ